ลุงโชคดีครับงวดที่แล้วให้มาบนครับเด่นที่สองเลขออกสองห้าสองครับจับคู่เข้าที่สองห้าห้าสองนะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่สิบธันวาคมสองห้าหกแปดครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของลุงโชคดีนะครับ งวดที่แล้วให้มาครับลุงโชคดี บนครับเด่นที่สองรองเก้าครับ มาที่สองนะครับ เน้นที่สองเก้ากับสองห้าครับเลขออกครับ สองห้าสอง เข้าที่สองห้าห้าสองนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ครับ วันนี้วันที่สิบครับ ก่อนอื่นครับผมเนาะมี เอฟ ซี ทางช่องถามมาว่าพหัส อย่าลืมนะ สรุปเด่นบน สรุปเด่นล่างนะ นี่ครับ สรุปเด่นบนนะครับงวดที่แล้วครับไม่ใช่สรุปเด่นล่างงวดที่แล้วครับ นี่ครับ อาจารย์ตีให้สองครับ เลขล็อกล่างกทมให้สองครับ วิ่งล่างเงินล้านให้สองครับ เอฟ ซี ภูเก็ตให้สองครับ เอฟ ซี เลยให้สองครับ พี่ทอพารวยให้สองครับ แม่สระบุรีให้สองครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำก็ให้สองนะครับ สรุปเด่นล่างครับผมเนาะงวดที่แล้วครับแปดสำนักครับชนกันที่สองเม็ดเดียวครับเลขออกครับสองสองนะครับ ถ้าใครรอให้ผมทำคลิปสรุปเด่นล่างสรุปเด่นบนรอก่อนนะครับผมเนาะ เพราะว่าเมื่อนี้วันที่สิบครับ สิบเอ็ด สิบสอง อีกประมาณสองมือครับผมเนาะแต่สรุปเด่นล่างให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ มาดูของลุงโชคดีดีกว่าครับ ลุงโชคดี งวดที่แล้วให้มานะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมดูก่อนสิ เพราะว่าครับผมเนาะลุงโชคดีครับผมให้เราทุกวันนะครับทุกวันที่มีเลขลาวออกนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับดูก่อน ลุงโชคดี ผมดูก่อนนะครับ รัฐบาลไทยนี่ครับผม รัฐบาลไทยครับ งวดที่แล้ว นี่ครับ เน้นที่สองเก้ากับสองห้าครับ เลขออกครับผมเนาะ สองห้าสองครับเข้าที่ห้าสองสองห้านะครับ งวดนี้ลุงโชคดีให้มาครับงวดนี้ครับ นี่ครับอันนี้ลาวคืนนี้นะครับผมเนาะ นี่ครับลาวคืนนี้แล้วก็ รัฐบาลไทยคืนนี้ครับ รัฐบาลไทยงวดนี้แล้วก็ลาวคืนนี้ นี่ครับ มาดูรัฐบาลไทยดีกว่าครับ สิบหกธันวาคมสองห้าหกแปดครับ บนเด่นที่หก กับเจ็ดครับหกสี่เจ็ดสี่ หกหนึ่งแล้วก็หกเจ็ดนะครับ ล่างครับ เด่นที่สามกับห้าครับ ห้าเจ็ดห้าเก้าสามเจ็ดสามเก้าครับ หลักร้อยสามหกเก้าครับนี่ครับชุดสามตัวนะครับ แม่ครับผมเนาะ จะมาเขียนแนวทางของลุงโชคดีให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ ลุงโชคดีนะครับผมเนาะ วันนี้วันที่ สิบแล้วครับผมเนาะ ลุงโชคดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมเนาะฝากกดติดตามให้แน่ครับผมกดไลค์กดแชร์ให้แน่ <laughs> บนครับ เด่นที่หกกับเจ็ดนะครับ ลุงโชคดีครับ ชุด สองตัวชุดสามตัวแล้วก็หลักร้อยหลักร้อยก่อนดีกว่ามา หลักร้อยงวดที่แล้วไม่มานะครับผม หลักร้อยครับมี สาม มีหก มีเก้าครับ แล้วก็ชุดสองตัวครับมี หกสี่ เจ็ดสี่ หกหนึ่ง หกเจ็ด แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ชุดสองตัวมีห้าหางครับผมเนาะมีห้าคู่ครับ ชุดสามตัวครับมี สามเจ็ดสี่ หกเจ็ดสี่อ้าวโทรศัพท์เป็นไร เก้าเจ็ดสี่ครับ นี่ครับ ชุดสามตัวมีสามหางครับมี สามเจ็ดสี่ หกเจ็ดสี่ เก้า เจ็ด สี่ครับ เน้นที่ หกสี่กับเจ็ดสี่นะครับ นี่ครับ ชุด บนนะครับผมเนาะ ส่วนชุดล่างครับชุดล่าง ชุดล่างของลุงโชคดีครับ ล่างให้มาสี่หางครับ ลุงโชคดี ล่างครับ เด่นที่สามกับห้าครับ ชุดสองตัวล่างมีสี่หางครับมี ห้าเจ็ด ห้าเก้า แล้วก็ สามเจ็ด สามเก้าครับ นี่ครับ ล่างเน้นที่ ห้าเจ็ด ห้าเก้าครับบนเน้นที่หกสี่เจ็ดสี่นะครับของลุงโชคดีนะครับผมเนาะ ไม่ออกเลย เดี๋ยวปิดเปิดใหม่ดีกว่า นี่ครับโทรศัพท์กับบดีครับผมเนาะ เพราะว่าเพิ่งผสมมาครับมา เน้นที่ห้าเจ็ด ห้าเก้า เด่นที่ห้าครับ ลงวันที่ อันนี้ก็วันที่ สิบหกทับหนึ่งสอง ทับหกแปดครับ มาครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอนะครับของลุงโชคดีครับ ลุงโชคดี งวดที่แล้วครับนี่ครับชุดบนนะครับ เด่นที่สองรองเก้าครับจับคู่เข้าที่สองห้าห้าสองครับ ชุดบนของลุงโชคดีครับงวดนี้นะครับ บนครับ เด่นที่หกกับเจ็ดครับหลักร้อยสามหกเก้า จับคู่บนครับหกสี่เจ็ดสี่หกหนึ่งหกเจ็ด แล้วก็เจ็ดหนึ่งครับเน้นที่หกสี่เจ็ดสี่ครับ ชุดสามตัวครับมี สามเจ็ดสี่ หกเจ็ดสี่ แล้วก็เก้าเจ็ดสี่ครับ ส่วนชุดล่างมา แคปหน้าจอทั้งสองแผ่นดีกว่าครับ นี่ครับ ชุดล่างครับเด่นที่ห้ารองสามครับ ห้าเจ็ด ห้าเก้า สามเจ็ด สามเก้าครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ